สวัสดีกลุ่มอัศวินทุกท่านพบกับผม ไอวี Poon Siemen กันในเกม Idora Phantasy Star Saga นะ วันนี้เราจะมาลุยหอคอยธาตุลมกัน ลุยเลยนะฮะ แต่ว่าก่อนที่จะลุยเนี่ย ผมขอดู mission ก่อน ผ่านด่านภายใน สิบห้า turn ต้องใช้ถ้าไม่ตายอย่างน้อย สาม ครั้ง แล้วก็ต้องไม่มีคนตาย อันนี้เนี่ยผมมองว่าไม่ยาก ไม่ยากนะ เดี๋ยวเราจัดทีมดีกว่ามา ก่อนอื่นทีม test ที่ผมจะจัดเนี่ย เอาเป็นทีมนี้แล้วกันนะ ก็ก่อนอื่นเนี่ย ต้องบอกก่อนนะ หอคอยธาตุลมเนี่ย เราจะยัดได้แต่ตัวละครธาตุลมเท่านั้นนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก่อนอื่นเลย ให้คุณจัดทีมรอก่อน หรือทีมอะไรก็ได้ แต่ว่าผมจะเอารอเป็นหลักก่อน รอมีตัวละครธาตุลมอะไรบ้างที่เราจะใช้ได้บ้าง เวลาอย่างเงี้ย คุณต้องนึกถึงตัวที่ผลิตแต้มธาตุคุณได้ก่อนนะฮะ ก็อย่างเช่น อ่า มันก็มีหลายตัวนะ ไอดอลก็ได้นะครับ หรือตัว เอเลเมนเตอร์ ตัวละครธาตุลมเนี่ยจะเสียเปรียบอย่างเดียว ก็คือไม่มีตัวละคร gen แต้มธาตุอย่างแอสเทียหรือว่าเคนเบลนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องพึ่งแค่สองทางคือ Elementer หรือพวกที่เป็นอ่าไอดอลน่ะ ซึ่งไอดอลมันก็เป็นตัวละครเทศกาลนะฮะ ส่วนเกลด้าเนี่ยก็เป็นตัวละครเทศกาลแล้วก็เป็น Elementer ด้วยที่เป็นทั้ง Elementer แล้วก็ตัว damage เป้าเดี่ยวนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมแนะนำว่าให้ใส่เป็นตัวแรกเลย แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งคือตัวโปโปพุดดิ้ง ตัวเนี้ยมันก็เหมือนกึ่งตัวละครฟรีอะแต่ว่ามันเป็นตัวละครที่ได้จากการสุ่มกาชาสี่ดาวขึ้นไปเท่านั้น ก็คือตัวโปโปพุดดิ้งอะไม่เคยหลุด rate จากตู้ปกติอะต้องใช้ตั๋วการันตีสี่ดาวขึ้นไปอะถึงจะเจอนางนะ ตัวนี้เอามา support ได้ แต่เอามาเป็น damage ไม่ได้นะ มา support เรื่องแต้มธาตุได้ ถ้าเกิดไว้ทีมรอเนี่ย มันจะเป็นตัวที่เพิ่มพลังป้องกันได้ดีเลย แต่ว่าถ้าเป็นทีม ทีมคาออสเนี่ย มันจะเพิ่ม damage ชนะธาตุมั้ง ถ้าผมจำไม่ผิด ออกมาเนี่ย จะเป็นตัว รู้สึกตัวไอดอลมีไหม เออ ไม่มี ไม่มีไอดอล มีแค่ Elementer โอ้ ผม ผมจำผิดธาตุแฮะ สรุปคือธาตุลมเนี่ย มันมีแค่ Elementer อะที่คุณจะใช้ได้เท่านั้นนะไอดอลไม่มี ไอดอลมีแค่ธาตุไฟ ธาตุน้ำ ธาตุดิน เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมจะเลิกเกลด้าแล้วกัน โปโปพุดดิ้ง เดี๋ยวผมเอาไว้อีกทีมหนึ่งนะ เอาไว้อีกทีมหนึ่ง ในเมื่อเกลด้าเป็นตัวละครธาตุลมเนี่ย เราก็จะต้องใส่อาวุธให้นางถูกต้องไหม อาวุธแล้วแต่จะใส่นะ ก็จะใส่อะไรก็ได้ ใส่โจมตีเป้าเดี่ยวให้แรงขึ้นก็มี มันก็มีหลายอาวุธ อย่างเช่นดาบ แต่ว่าถ้าเกิดลุยลุยเฉยๆเนี่ย ผมคิดว่าไม่มีปัญหา ต่อมาก็จะเป็นตัว ตัว support นะ ตัว support เนี่ย ก็จะมีหลายตัวเลยที่เอามาใช้งานได้ ถ้าเกิดถ้าพูดถึงเรื่อง heal เนี่ย มันก็ไม่พ้นมิราเบลอยู่แล้วนะฮะ แต่ผมขอเน้นตัวที่ ช่วย support เพื่อนก่อนคือมาทูอินะ มาทูอิเอาไว้ support อีโอตัว damage เป้าเดียวนะ แล้วก็จะมีใครอีกตัว heal แล้วกัน ตัว heal ก็จะไม่พ้นมิราเบลอยู่แล้ว เอ๊ะ ผมว่าเดี๋ยวผมเปลี่ยนนิดหน่อยดีกว่า รู้สึกว่ามันไม่จำเป็นขนาดนั้น มิราเบลนะ แล้วก็ต่อมาจะเป็นตัว โปโปน่าธาตุลม เออ ตัวโปโปน่าธาตุลมอ่ะ เพราะว่าตัวโปโปน่าธาตุลมมันปรับสมดุลแล้ว มันก็เก่งขึ้นแล้วล่ะ เดี๋ยวเอา อี โอ มาใช้ เอา อี โอ มาก่อน อี โอ อี โอ เอ้ยไม่ใช่ เอ มาโทอิ มาโทอิอยู่ด้านบนปะ โอเค มาโทอิ ทีนี้พอมาเป็นทีมคาออสเนี่ย ต้องมาเริ่มคิดแล้ว เอาอะไรดี ทีมคาออสเดี๋ยวเอาเป็นตัว อี โอ แล้วกัน แล้วก็จะมี อ่า จีเซล อันนี้ขาดไม่ได้ เอาไว้ใส่รองเท้า แล้วก็จะมีตัว ตัวไหนอีก ตัวไหนที่ใช้งานได้ ทอเพียง เออ เดี๋ยวค่อยว่ากัน ทอเพียง ทอเพียงก็มา support ได้ ตัว อี เอ็กซ์ นะ แล้วก็จะมี ตัวอะไรอีก อ่า ลูเซอร์ ต้องรอปรับสมดุลน่ะ แต่ตัวนี้มันก็ใช้ได้อยู่อะ เรามีตัวอะไรบ้างอ่ะ มี buffer ยัง ยังไม่มี buffer ขาดตัว buffer แฮะ เดี๋ยวเอาตัวลิเซ่แล้วกัน ใส่ไปก่อน ก็จะประมาณนี้ โอ้ เออ ผมไม่ได้ใส่ Elementor เดี๋ยวใส่ Elementor ก่อน เอาตัวโปโปพุดดิ้ง โปโปพุดดิ้ง มีไหม แป๊บนึงนะ โอเค โปโปพุดดิ้ง เราก็ใส่ไอ้ลูกอม เกือบลืมเลยนะเนี่ย อย่างน้อยเพิ่มแต้มธาตุลม ได้ เป็นสี่ยังขาดแฮะ ยังขาดหน่อยนึง ก็เดี๋ยวใช้อันนี้ช่วยด้วยแล้วกัน ได้ปะ โอเค ได้ สัตว์เลี้ยงเอามาเพิ่มแต้มธาตุ ตรงนี้เอาเป็น อันนี้แล้วกัน ที่เหลือก็เอามา support อย่างอื่นเนาะ ก็อาจจะต้องอาจจะใส่อาวุธที่เพิ่ม damage ทำให้ตายแรงขึ้น ส่วนมาสุอิใส่อาวุธประจำตัวไปก็ได้ แล้วก็ มิราเบลอ่ะผมไม่มีอาวุธประจำตัวนาง ยังไม่ได้อัพเลย เดี๋ยวต้องรอก่อน ใส่อาวุธฮิวไป ที่เหลือก็ผมว่าใส่เอ S tier ก็ได้ เดี๋ยวใส่ S tier สักสองใบไปเลยก็ได้มั้ง ตัวนี้ใส่นี่เอเออ อันนี้ไปเลยก็ได้ แล้วก็จะมี ใส่นี่ไป แล้วก็ตัวนี้ใส่เป็นเพิ่มพลังโจมตีไปแล้วกัน เราไม่แน่ใจว่ามันเป็นอะไรไง เราก็ใส่อะไรที่มัน simple simple ไปก่อน หรือใส่อันนี้ดี ใส่นี้อย่างน้อยเวลามาโจมตีธรรมดา เราจะได้แต้มธาตุเพิ่มด้วย ก็โอเคนะ ต่อมาก็จะเป็นอาวุธ อันนี้ใส่เป็น ใส่เป็นอะไรดี อืม ใส่เป็นนี้แล้วกัน คิดอะไรไม่ออกใส่ใส่นี้ไปก่อน จีเซลใส่รองเท้า ไม่ต้องไม่ต้องแปลกใจเลย ต้องใส่รองเท้า จะได้เพิ่ม max แต้มท่า ซิมโบเอาเป็น สิ้นคิดหน่อยดีกว่ามั้ง เออ สิ้นคิดไปเลย ก็จะเป็นแบบนี้ เออ อย่าลืมใส่เพิ่มแต้มธาตุไฟมันจะได้หรือเปล่าวะ เออ มันไม่มีโอกาสได้เนาะ ใส่ไปก็ไม่มีประโยชน์ ไม่มีโอกาสได้ ใส่ไปไม่มีประโยชน์ ใส่เป็น ใส่เป็นเอาไว้เผื่อสลับแล้วกัน เอสเตล่าลืมตา ใส่ใส่ไว้เผื่อสลับ แล้วก็จะมี อันนี้ มาโทอิมิราเบล ก็ได้มั้ง อืม เยอะอยู่นะ อันนี้แล้วกัน โอเค ก็น่าจะประมาณนี้ อาวุธเราใส่ครบหรือยัง โอ้ เราลืมใส่ของไอ้นี่ ใส่ใส่ไปก่อน เพราะว่าไอตัว ไอไอตัวทอเพียงเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าเป็นตัว damage ได้ไหม ยังไม่ได้ทดลองอะไรเลย รู้แค่ว่าเป็น support ที่ดีตัวหนึ่ง ก็จะประมาณนี้ เรามาดูสถิติกันว่ามันจะเป็นไปตามที่ผมคิดไหม แต่ส่วนใหญ่อะเขาจะเอา เขาจะเอามิราเบลมาต้นๆอยู่แล้วมั้ง โอเค ก็จะเป็นตัวอย่างที่ผมคิดแหละ ก็คือมี โปโปน่า มีมาทูอิ แล้วก็เกลด้าเป็นฮาโลวีนตัวนี้หรอ ตัวนี้มัน damage แรงกว่าแหละ ผมเข้าใจได้ แล้วก็จะมีมิราเบล มาทูอิ ร่าง ร่างคาวอสก็ดีนะ ถ้าไม่ตายแรง แล้วก็จะใช้กับพวกตัวตัวที่มีการ์ดได้ แจสปานี้ก็โอเคนะ เออ ตัวสเตล่าวาเลนไทน์ก็ดี ตัวสเตล่าวาเลนไทน์มัน มันมีประโยชน์ตรงที่ถ้าไม่ตายมันเบิ้ลแทบเรียกได้ว่าแบกหอคอยได้ แต่เราใช้แค่นี้ก็น่าจะพอนะมั้ง โอเค เรามาลุยกันไป อันนี้เราลองจัดแบบที่ผมคิดไว้เฉยๆนะ ต้องมีแต้มธาตุ มี damage มี heal มี buffer เพราะว่าบางตัวเนี่ยมันทำได้หลายตำแหน่งไง มิราเบลอ่ะคือ heal ไปเลย เพราะว่ามันเก่งเรื่อง heal อ่ะ ถ้ามาทำอย่างอื่นมันก็คงไม่ work ส่วนมาทูอิก็จะเป็นตัวที่พอ heal ได้ support ได้ เป็น damage ได้อยู่ พอได้อยู่อ่ะ แล้วก็ damage dealer ที่เด่นสุดก็น่าจะเป็นโปโปน่ากับ อ่า ตัวเกลด้านะ turn แรกเราก็จะ buff ไปเลยแล้วกันนะ เออ มันไม่มี skill โจมตีเนาะ ไม่มีก็ buff ไปเลย
この思いを力に。
ดันเป็นตัวที่ฆ่ายากซะด้วยนะ
トリックオアトリート。近寄らないで。嬉しいですわよ。
เอ๊ะ เราไม่ได้กด skill heal ของมิราเบล
助かったわ。
เออ ไม่ได้กด ผมว่าผมกดนะ แต่ไม่เป็นไร อ่า ประเด็นคือถ้า ใช้นี้ไม้ตายของ
もう終わりにしよう。
ประมาณนี้
ポポナコラボ開催決定。響かせろ祈りの音色。
ต้องใช้ถ้าไม่ตายถึงกี่ครั้งนะ
行くよ、
สามครั้งป่ะ
クラリスタ。みんなと世界。
ข้ามเลยแล้วกัน
嬉しいですわね。イドラチャンネル。
เรียบร้อยฮะ โอ้ ยากอยู่นะ <laughs> ยากอยู่นะ อืม
攻めるわよ。
turn นี้ เดี๋ยว turn หน้าก็ heal ใช่ไหม แล้ว turn เราก็ค่อยใช้ไม้ตายของมาทูอิ ก็ได้
安らぎの。
จริงๆใช้ไม้ตายเกลด้าก็ได้นะ น่าสนใจอยู่
イドラチャンネル。楽しいわね。いたずらしてあげる。イドラチャンネル。
โอ้ตายไปตัวหนึ่ง
でもくらえ。行きます。
気が来たわね。楽しい夜を始めましょう。
ที่ผมไม่กล้าตีเนี่ย ผมกลัวจะใช้ถ้าไม่ตายไม่ทันนึกออกไหม
開催
เพราะงั้นกดทุก skill เป็น buff ไปเลย มันอย่างน้อยก็คือมันไม่ได้ตี
カードよ。
turn หนึ่งแน่นอน แล้ว turn ตาตาต่อไปเราก็ค่อยใช้ถ้าไม่ตายที่ตัวที่เร็วที่สุด ซึ่งไม่พ้นโปโปน่าอีกแล้ว
沈めよ刃。行きます。
ขอบใจที่ช่วยเพิ่มนะ
気が来たわ。
เรามาลองใช้ถ้าไม่ตายโปโปน่ากัน
ポポナの運試し、行きますよ。
มา ไอ้ฝั่งนั้นเร็วกว่า
今日は腕によりをかけて。
ก็ฮิวไม่ได้แรงขนาดนั้น ถ้าไม่ตายโปโปน่าไม่โอ้ห้าดาวเว้ย <laughs> ลืมตาไหม
届け。
ไม่ลืมว่ะเบา
これ来たんじゃない？
ไม่นะ พอได้อยู่ พอได้
闇を払え。
เรียบร้อย
夜はまだまだ終わらないわ。
ก็อย่างน้อยก็ครบเงื่อนไขสามตัวนะ อย่างน้อยนะ เอ้ยเงื่อนไขทำให้ตายสามครั้ง อันนี้เป็นแนวทางที่ผมคิดเฉยๆนะ ก็จะประมาณนี้ ถ้าเกิดคุณจะเล่นหอคอยธาตุลมให้ง่ายขึ้นเนี่ย อย่างแรกเลยคุณต้องมีเกลด้าฮาโลวีนเนี่ย บอกเลย มันเป็นเบสพื้นฐานที่คุณต้องมีนะ เพราะตัวเกลด้าฮาโลวีนมันมีไออาวุธประจำตัวเป็นลูกกวาดไง มันจะเพิ่มแต้มธาตุลมให้คุณได้อะ มันจำเป็นต้องใช้ อันนี้ถ้าไม่ตายสองครั้ง เดี๋ยวค่อยลุยในโอกาสหน้าแล้วกัน เพราะว่าวันนี้ผมจะมาสอนวิธีจัดทีมเฉยๆว่า เอ้ย เราจะต้องนึกอะไรบ้างนะ ก็จะประมาณนี้แล้วกัน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ขอตัวไปก่อน สวัสดีฮะ บ๊ายบาย